องค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาประกาศให้โรค Mpox หรือว่าฝีดาษลิงนั้นเป็นภาวะฉุกเฉินของโลกหลังจากที่พบครับว่าในตอนนี้มีประชาชนจำนวนเพิ่มมากขึ้นที่ติดเชื้อโรคดังกล่าวนี้ องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ประกาศให้โรคฝีดาษลิง Mpox นั้นเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขของโลกเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 2 ปี หลังจากการระบาดของไวรัสดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่คองโกและก็ลุกลามไปยังชาติเพื่อนบ้าน โดยการประกาศดังกล่าวมีขึ้นเพียง 1 วัน หลังจากที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา หรือว่าแอฟริกา CDC ประกาศให้การระบาดของโรคฝีดาษลิงในพื้นที่แอฟริกานั้นเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขต่อความมั่นคงแห่งทวีปครับ
สำหรับโรค Mpox หรือว่าฝีดาษลิง สามารถติดต่อแพร่กระจายผ่านการสัมผัสใกล้ชิดค่ะ อาการมักจะไม่รุนแรงแต่ว่าในบางกรณีอาจถึงขั้นถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ โรคนี้ทำให้เกิดอาการคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม แต่สิ่งที่อาจจะแตกต่างก็คือมีตุ่มหนองขึ้นตามร่างกายด้วย ซึ่งการกำหนดว่าการระบาดของโรคเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ นี้เป็นระดับการเตือนภัยสูงสุดเลยขององค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะที่จะช่วยเร่งการวิจัย มีการจัดหาเงินทุน และมาตรการด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ รวมไปถึงความร่วมมือในการเฝ้าควบคุมโรคไว้ด้วยกันด้วยค่ะ
ในตอนนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อใน 18 ชาติทั่วแอฟริกา โดยพบว่าเกือบทั้งหมดนี้ก็พบที่คองโก เริ่มต้นด้วยการระบาดของไวรัสสายพันธุ์ท้องถิ่น ซึ่งเราเองก็อาจจะรู้จักกันดีในชื่อสายพันธุ์แอฟริกากลางหรือว่า Clade 1 แต่สายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่า Clade 1B ก็ดูเหมือนกับว่าจะสามารถแพร่เชื้อได้ง่ายและก็เร็วมากยิ่งขึ้น ผ่านการสัมผัสที่ใกล้ชิดในชีวิตประจำวันซึ่งสายพันธุ์ดังกล่าวนี้พบว่าระบาดจากคองโกไปที่ชาติเพื่อนบ้าน ยกตัวอย่างครับ เช่น บุรุนดี เคนยา รวันดา และก็ยูกันดา ส่งผลทำให้ต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉินดังกล่าวนี้ สำหรับข้อมูลจาก CDC ของแอฟริกาจนถึงวันที่ 4 สิงหาคมก็พบว่าในตอนนี้มีผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงจำนวนมากกว่า 38,000 คน และมีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 1,400 คนในพื้นที่แอฟริกา นับจากเริ่มมีการระบาดเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 65 และเฉพาะปีนี้พบว่ามีผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงแล้วมากกว่า 15,000 คน และเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า 460 คน ตัวเลขนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นที่ร้อยละ 160 ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็พบว่าเป็นเด็กที่คองโกครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ